โอ้ย โอ้ใหญ่มาก
ありがとう、大丈夫よ。これだけいただくね。うん、ありがとうございます。
ยาก ทำแบบนี้ง่ายแล้วก็ อร่อยดีด้วยค่ะ
うん。
ว้าว โอ้ย โอ้ใหญ่มาก ว้าว โอ้ย ว้าว โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใหญ่มากเลย เดี๋ยวตัดเอาใบออก ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่แหม่มจะถอน อันนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ เนี่ย ถอนกวางตุ้งค่ะ เอาไปแกงส้มค่ะ ภาษาญี่ปุ่นอันนี้เรียกว่าโคมัสึนะนะคะ ดูค่ะ ว้าว อ่อนมากเลย ว้าว นี่ค่ะ แกงส้มอร่อยมาก ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ แบกผักเข้าบ้านแล้วค่ะ หนักมากเลย
はい、これこれこれ。これサラダで食べても美味しいし、煮物の色付けとか。はい、ありがとうございます。
レタスいっぱいあるよ。
本当。これだけいただくね。うん、ありがとうございます。
ค่ะ แม่แหม่มก็จะมาทำแกงส้มนะคะ แบบที่แม่แหม่มทำกินบ่อยๆนะ อันนี้คือน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ ต้มให้เดือดแล้วก็จริงๆเขาจะใช้เป็นน้ำซุปไก่ น้ำสต๊อกไก่แต่เราไม่มี แม่แหม่มก็จะใส่ผงปรุงรสไก่ลงไปค่ะ นี่ค่ะพริกแกงส้มแม่แหม่มไม่มีแม่แหม่มก็จะใช้พริกแกงเผ็ดแล้วก็ตำกระชายนะคะผสมเข้าไป ใช้ได้ค่ะ แล้วแม่แหม่มก็จะใส่กะหล่ำดอกกับหัวไชเท้าลงไปก่อนนะคะ สดๆเลย จากสวนของเราค่ะ นี่ค่ะเราก็จะใส่ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องในน้ำ มะเขือเทศ นี่ค่ะใส่ผักกวางตุ้งด้วย กวางตุ้งนะคะที่เราไปเก็บกันมาใส่เยอะๆเลยแม่แหม่มชอบกินผักเยอะๆ นี่ค่ะแม่แหม่มจะใส่เนื้อปลาร้าด้วยนะคะอันนี้คือเนื้อปลาร้าปลาทับทิมนะคะบด เวลาปรุงอาหารเนี่ยก็ใส่ไปได้เลยเพราะว่ามันจะไม่มีกระดูกค่ะตัวนี้แม่แหม่มมีขายด้วยนะคะนะสั่งที่ไลน์ได้เลยค่ะไลน์น้ำพริกโนอาค่ะ จะใส่กุ้งค่ะ แม่แหม่มจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ เพื่อนๆดูค่ะดูความน่ากินเนี่ยแม่แหม่มจะชอบทำแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้นะคะแม่แหม่มอาจจะไม่ใส่น้ำตาลปี๊บนะแต่ถ้าเป็นแกงส้มอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้ใส่ปลาร้าแบบนั้นนะคะก็จะตัดน้ำตาลปี๊บสักหน่อยแต่แบบนี้ไม่ตัดน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวพอสุกได้ที่แล้วใส่มะขามเปียกนะคะก็เป็นใช้ได้อุ้ยดูสิน่ากินมากเลยเพราะว่าผักในสวนของเราอ่ะมันสดๆมันทำให้ความหวานเนี่ยค่ะ อยู่ในหม้อ เดี๋ยวใส่มะขามเปียกก็ใช้ได้แล้วค่ะโอ้ยผักเยอะจังเลย ค่ะน้ำมะขามเปียกแม่แหม่มคั้น แล้วก็แช่ช่องฟิตไว้ค่ะ แม่แหม่มชอบกินเปรี้ยวนะแม่แหม่มก็ใส่ไปเลยเปรี้ยว เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแกงส้ม นี่ เห็นไหมง่ายดาย ชอบทำอย่างเงี้ยค่ะขี้เกียจแบบว่าต้องมาต้มปลาแล้วเอาเนื้อปลามาตำกับพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยุ่งยาก ทำแบบนี้ง่ายแล้วก็ อร่อยดีด้วยค่ะ กินข้าวกันค่ะก็แกงส้มของแม่นะค้างคืนมาแล้วค่ะก็อร่อยละอันนี้สลัดผักในสวนของเราโอ้โหนี่ค่ะ
อืมชุดダイエットใช่ไหม
บ้านปลูกผักเยอะนะคะอาหารก็จะมีแต่ชุดผักแบบนี้เลยค่ะ กินเลยลูก
いただきます。
อ๋อเอาปลาแห้งคาซึโอะใส่
ます。
じゃあ、
หมี่หน่อยเนาะ
ใส่納豆。
納豆に黄色いの入ってる。辛いやつだ。
ซีอิ๊วญี่ปุ่นอยู่นั่นนะพ่อ
うん。
豆腐はใส่แล้วเนาะ
ใส่ในนั้นแล้วอ่ะ
นี่เนาะ
เอาอีกเหรอ
โอเคพอพอพอ อืม
อืม
พวกขี้เอาผักคนนึกออกอะ กุดติ้งอะนะแล้วก็ใส่ปุ๋ย อืม ก็ดูมาจองอะไม่มีไม่เป็นไร
持ってきてあげる？
อืมโอ้ย
เอาช้อนสั้นเหรอ
อืม อืม เออ食べるかいらないの？
ผัดผักอร่อย
鮭さんいらない？
เอาปลากับหมูให้ลูกกินน่ะ
もういいよ、酒。
แม่มาแล้วค่ะ
อืม
น้ำพริกกากหมู
ใช่มือได้ไหม
เดี๋ยวเผ็ด เดี๋ยวขยี้ตาเผ็ด อ่ะ เอานี่ตักเนี่ย
ได้เหรอ ちょっと
แกงส้มของแม่ค่ะ โอ้ย ตอนนี้ผักในสวนนะ งามมากกินจะไม่ทันแล้ว เห็นไหมคะ แม่แหม่มก็ปลูกให้ดูปลูกง่าย
อืม
คุมเน็ตค่ะ คุมเน็ตกันแมลงใช่ไหม แล้วคุมเน็ตแมลงผีเสื้อก็เข้าไปไข่ไม่ได้ ก็ไม่มีหนอน
อืม
ไม่มีหนอนก็ไม่ต้องฉีดยา ปลอดภัย อร่อย
อืม
อร่อยลูก น่าหนูชอบกินหน้าโต๊ะเหรอลูก
うん。
ค่ะ
うん。
อร่อย
มัน食べないのか？
うん。
กินไหมพอกินนะ
อืม
อืม ได้เลยนะ
กินไปเลย
อืม
นี่แม่ตักกุ้งกับหอยให้หนูด้วยนะ
อืม
これなんだろう。
พอผัดเนื้อก็มาเลยนะเนี่ย พอจะใช้ยังไงอยู่เนาะ
ติดคอเหรอลูก ติดฟัน
さっき鮭の骨を飲み込んで、なんかその、
อ๋อ เหมือนจะกินก้างปลาเข้าไปเหรอ
うん。
เอ๊ะ <laughs> ตายแล้ว
まあ、これ、
กั้ง
お野菜食べたら治る。
骨を食べて、なんか骨が引っかかりそうだったけど、ギリギリ飲み込んだ。飲み込んだから治った。
ほら、ほうれん草食べたら治るよ、ほら。
โนอาก็ต้องคอยเคี้ยวเคี้ยวดีๆเคี้ยวให้ละเอียดหน่อยนะ ที่กินอยู่อะน่ะผักคะน้าน่ะ
นี่เหรอ
うーん。
นี่เหรอ
อ่า
อ๋อ
<laughs> พอแพนกินผักคะน้าไม่รู้ว่าเป็นผักคะน้าคะน้าในสวนยังมีอยู่เพราะว่าแม่ตัดแล้วทีนี้เขาแตกแขนงมาไง
อืม
แตกแขนงใหม่พรุ่งนี้แม่ก็กะว่าจะเก็บมาใส่ก๋วยเตี๋ยวกินนะ
กินแล้วนะこれ。
จะกินราดหน้าอีกแล้วค่ะพ่อแว่นอ่ะ
うん。
ไหมถ้วยหมี
そうくねや。
ถ้วยหมีขาวค่ะ <laughs> น่ารักดี อร่อยกันแล้วนะคะเดี๋ยวแม่แหม่มขออนุญาตล้างจานล้างครัวแล้วนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make